ไอ้เหี้ยเอ้ย น้องขอโทษครับ
ต้องระวังบ่เป็นหยัง บ่
เดี๋ยวน้องไปฟังเสียงศพน้องเถอะ
ฮู้เรื่องเลย
นุกมึงเป็นบอมแล่นเจ๊ก็
ใช่ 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 เมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปนี่ตัวหนึ่ง การ์ดตายหนึ่ง
ทีเดียวแล้วมันเผาแล้วทีนี้ก็เลือดก็ฟื้นขึ้นมาทันทีเลย
ต้องให้กูเอาจริง เว้ย
กี่ศพมันมีกี่ศพนะตรงนั้น เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วแม่งตรงไหนวะ
นอก
ตั้งหน้าเขา
เจอละ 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 ตาย
เฮ้ย
สัตว์
ตอนนี้มีเลือดนะ
รถแดงละ
มาแล้ว
ซ้าย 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 เจอละ เจอละ ตายหนึ่ง
ได้พี่
เจ็บ เจ็บ น้ำยา
โอ้ย โอ้ย ติด ติด ติด
อุ้ย แม่น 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 แม่น
โอ้ สาหัส สาหัส ทางซ้ายสาหัส เร็ว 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 ด่วน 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 ทางซ้ายนี่ยิงเต็มอกเลย เร็ว แต่โดนมันเป็นลูกซอง
มันกดดู มันหนีเหรอวะ
ก็ไหนหาไม่เจอกัน
หรือมันอยู่ข้างบน
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
โอ้ย
แกนแป๊บ ดูดิ มันเลย มันโดนตีเข้านี่หว่า
มันโดนแหมตีหนึ่งเข้าพี่
ใช่ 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 นี่ไง สาด
เฮ้ย แตก แตก
แตกแล้ว โดนไปหนึ่ง
เห็นได้ยิงมันไม่ทัน
อ้าวตายหนึ่งตายหนึ่งโดนระเบิด ผมขึ้นแล้วนะ
หน้าผมตัวนึงนะมันดักคุณอยู่เนี่ย โอ้โหปืนรัว ไม่มี perk ว่ะ
ตรงนี้หลังเนี่ยใคร ข้างนอกนี่วะทางที่เขามา
เจอละ สองตัวตีไหมตีไหมตีไหม เก็บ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  สวย ไป สองหูให้สม
มันอยู่ตั้งขาตั้งหลังเรือตั้งขวา ตายหนึ่ง
สวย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 
ตรงไหนวะ
ตายกู้ตายกู้ตายมาชุบเลยมาชุบเลยตายกู้ตายกู้
โอ้ สวย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่โดนอีกแล้ว ตายหนึ่ง
สวยสวยเจอแล้วเจอแล้ว
หลังคานี่ตายหลังคานี่ตายเหลืออีกตัวหนึ่งเหลือหลังคา เฮ้ย
โดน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 
อ๋อตกใจ
เฮ้ย
ตายไหมตายไหม
ตายตาย
ตายสองตายสองตายสองเข้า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 
<laughs> โอเค อยู่นี่บอสอยู่นี่
อยู่ไหนหมดวะ
มีศพหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยหลังเข้า ตกคู่นี่มา
ต้องปั๊มยาก่อน